สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเรื่องราวความรักของคุณ เรามาดูว่าความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมครึ่งเดือนแรกนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็แนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไป สำหรับราศีสิงห์ก็คือจะเป็นผู้ที่เกิดแต่วันที่ 24 กรกฎาคม ถึงวันที่ 23 สิงหาคมนะคะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศี พลังงานไพ่ก็เป็นแบบรวมๆ อาจจะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็มี เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์หรือดูเพื่อความบันเทิงนะ พลังงานไพ่บางทีอาจจะสลับกันในส่วนที่ขวัญพูดถึงเขา อาจจะเป็นพลังงานของคุณนะคะ ตรงจุดนี้มีความเป็นไปได้มากๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณาตามขวัญไปด้วยนะคะ มาค่ะ ไพ่หลักของชาวราศีสิงห์นะคะ ได้ไพ่ Judgment ไพ่แห่งเวรกรรมเกิดขึ้นแล้วนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับรู้ บางสิ่งบางอย่าง เรื่องที่คุณสงสัย เรื่องที่คุณอยากจะรู้ ข่าวสารที่คุณรอคอยนะคะ มันจะได้ถูกเปิดเผยขึ้น หรือแม้แต่นะคะ ถึงเวลาที่ ใครสมควรจะออกไปจากชีวิตคุณ เขาก็จะออกไป นะคะ ไม่ว่าใครที่ทำอะไรกับคุณเอาไว้ สร้างเวรสร้างกรรมอะไรกับคุณเอาไว้ เขาก็จะได้รับบทเรียนนั้นด้วยเช่นกัน หรืออีกหนึ่งกรณี ถ้าคุณเป็นฝ่ายกระทำ คุณก็จะได้รับบทเรียนนั้นด้วยเช่นกัน มี The Tower ด้วย เรื่องโป๊แตกเกิดขึ้น แล้วทีนี้เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ก็เรื่องใหญ่กันเลยละทีนี้นะคะ หลายๆท่านน่าจะมีการหย่ากันเกิดขึ้นเลยทีเดียว มีการเลิกฟ้องหย่าให้ระวังด้วยนะคะ สำหรับท่านที่กำลังแอบนอกใจนะคะ มี The Lover มี รักแห่งทางเลือกแห่งตัวเลือกเข้ามาทั้งๆที่คุณมีครอบครัวแล้วก็ตามนะคะ แต่คุณยังเผลอใจ แล้วทีนี้นะคะ ความลับก็จะไม่มีในโลก คุณอาจจะสูญเสียคนที่ดีที่สุดสำหรับคุณไปก็ได้ นะคะ ให้ระมัดระวังเอาไว้ด้วย สำหรับท่านที่ คิดว่ามันไม่เกิดหรอกนะคะ มันมีเลสไนอยู่อย่าไว้ใจ The Tower นะคะ ความน่าตกใจตึกพังสายฟ้าฟาด นะคะ มันจะเกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียว แล้วทีนี้เรื่องใหญ่เรื่องยาวกันเลยนะคะ คนที่บ้านของคุณหรือคู่รักของคุณเขาอาจจะรับไม่ได้ มีการฟ้องหย่าเกิดขึ้น แบ่งสรรปันส่วนผลประโยชน์ นะคะ ถึงคราวที่จะต้อง เป็นสามดาบ นะ รักสามเศร้านี่แหละจะเป็นบ่อเกิด ที่จะทำให้ชาวสิงห์หรือแม้แต่ชาวสองเกิดปัญหา ถ้าคุณไม่อยากให้เกิดขึ้น ถ้าคนที่คุณ อยู่บ้านเดียวกันกับคุณ คนที่คุณคบอยู่ ถ้าเขาดีก็ตื่นนะคะ มีสติได้แล้ว เดี๋ยวคุณจะรู้ตัวช้าไป อันนี้เป็นข้อความฝากบอกมานะคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งประเด็น ก็จะเป็นเรื่องราวสำหรับท่านที่คบหาดูใจกัน ยังไม่ได้แต่งงาน เพิ่งจะ คุยกันก็ได้ด้วยนะคะ ถามว่าเขาดีไหม มี10ถ้วย นะคะ มี10เหรียญด้วย แต่ทีนี้มันตามมาด้วย5เหรียญ เหมือนจะดีขึ้น แต่เอ๊ะ ทำไมถึงมี5เหรียญ การที่หันหลังให้กัน หรือว่าใครสักคนหนึ่งกำลังมุ่งมั่นตั้งใจเกี่ยวกับการทำงานหาเงิน นะคะ เพื่อที่จะสร้างอนาคตสร้างครอบครัว เพื่อที่จะวางแผนการแต่งงานไหม แต่ทีนี้นะคะ คุณและคู่ของคุณน่าจะมีการห่างเหิน ห่างไกล เหินห่าง ไม่ค่อยได้คุยกัน หรือแม้แต่น้องๆเลิกเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่า 1 จะเป็นในเรื่องของเวลา 2 ให้ระมัดระวังในเรื่องของ รักสามเศร้า นะ สิ่งที่ขวัญเห็นเนี่ยคือ ใครสักคนหนึ่งก็ยังเป็นคนดีอยู่ ยังพร้อมที่จะทำเพื่อครอบครัวอยู่ เมื่อเขาหวังกับความรักครั้งนี้มากๆนะคะ ตั้งใจมากๆ แล้วทีนี้เขาอาจจะไปรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง เขา ก็น่าจะเกิดอาการรับไม่ได้ นะ เป็นไกด์ไลน์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านคู่ของคุณดีกว่าว่า เขาเป็นยังไงบ้าง คิดยังไง รู้สึกยังไงกับคุณ ณ เวลานี้ตอนนี้นะคะ เป็นคิงถือ เหรียญคู่ของคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆ ดูไม่ค่อยที่จะแสดงออกความรู้สึกมากสักเท่าไหร่นักนะคะ แต่ทีนี้คนนี้เป็นคนเก่งนะ ฐานะก็ดีด้วย เขาเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เป็นนักบริหารการเงิน นายธนาคาร หรือเป็นคนที่เป็นนักธุรกิจก็ได้นะคะ บางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะรู้นะ แต่เขาเลือกที่จะไม่พูด หรือเขารอแค่เวลา ประวิงเวลาก็ได้ให้บางสิ่งบางอย่างให้มันเปิดเผยขึ้นมา ให้มันชัดเจนมากกว่านี้ มีข้อมูลพร้อมกว่านี้ นะคะ แล้วทีนี้เขาจะเชื่อทีเดียว อันนี้แหละดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ ปัญหามันอาจจะเกิดขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ จนรู้สึกว่าแก้ไขยากเหลือเกิน หรือแก้ไขแทบไม่ได้เลยนะคะ เขายังอยู่อาการมึนงงอยู่ว่า เขายังไม่แน่ใจค่ะว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้นะคะ ช่วงนี้เขาก็อาจจะ อยู่ในพื้นที่ของเขาอยู่นิ่งๆเงียบๆใช้สติพินิจพิจารณาด้วยเหตุและผล พยายามที่จะแก้ไขอุปสรรคปัญหาเรื่องราวต่างๆไปทีละข้อทีละจุด นะคะ จุดไหนสำคัญก่อน เขาก็จะแก้ตรงนั้นก่อน เพราะว่าตัวเขาเองยังไม่รู้ทิศทางกับความรักครั้งนี้เลย ว่าจะเอายังไงต่อไป หลายๆท่านนะ คุณอาจจะเดียวกับคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะ เวลาก็เลยไม่ค่อยที่จะตรงกันมากนัก จะเจอกันแต่ละทีก็คือนานนะคะ กว่าจะได้เจอ ก็เลยทำให้ความรักของคุณเหมือนกับว่าล่าช้านิดนึงนะคะ ไม่ค่อยพัฒนา ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคะ ประเด็นนี้ก็คือว่า เขารู้สึกดีกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่มากๆ คือคนที่เขาปรารถนาเหลือเกินว่า อยากจะได้มาเป็นภรรยาหรือเป็นแฟน แต่ทีนี้ด้วยความใครสักคนหนึ่งเอาแต่ใจคุณไหม หรือว่าเป็นคู่รักของคุณนะคะ ที่เป็นเด็กถือดาบ เอาแต่ใจทิฐิ อีโก้นะคะ ไม่ค่อยที่จะฟังเหตุผลคนอื่นแล้วอะค่ะ ขาดเหตุผลมากๆตอนนี้นะ มีความดื้อออกแนวเด็กๆนิดนึง <laughs> ค่อนข้างที่จะเป็นนักบริหารเสน่ห์นะ ใครสักคนหนึ่งช่วงนี้แลดูมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ ใครเห็นก็รู้สึกว่าเฮ้ยดูดีนะ หันหลังมามองหรือคนเข้าหาเยอะนะคะ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ popular นั่นเอง และเขาหรือคุณก็ได้ด้วยนะคะ ตอนนี้งานค่อนข้างที่จะยุ่ง งานมีปัญหา เขาจะพยายามสะสางเรื่องงานของเขา เขาหวังเหลือเกินกับงานชิ้นนี้นะคะ ที่จะประสบความสำเร็จ กับงานตัวนี้ชิ้นนี้เลยค่ะ นะคะ ก็ไม่แน่นะ เขาอาจจะดูนิ่งๆกับคุณแล้วก็ไปสร้างฐานะ ไปสร้างรายได้ ไปทำงาน เขาต้องการความมั่นคง นะคะ หรือไปสะสางกับปัญหาส่วนตัวของเขานั่นแหละก็มีด้วย ก็เลยทำให้หลายๆคู่นะคะ มีอาการเหมือนเหินห่างกัน เวลาไม่ตรงกัน ไม่ค่อยได้เจอกัน นะคะ แต่เขาก็รักคุณอยู่นะ ยังรู้สึกว่าคุณโอเคอยู่นะคะ ยังรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ เป็น The Empress เป็นคนที่เขาอยากจะดูแลหรือ ที่สุดแล้วคนนี้เพียบพร้อมที่สุดแล้วอะไรทำนองนั้น ยังไงก็หนีไม่พ้นในเรื่องของ3คน2ทางนะคะ รักสามเศร้าก็เกิดขึ้นอยู่ คนหนึ่งก็เป็นหน้าเป็นตาทางสังคม อีกคนหนึ่งก็เป็นคนที่รัก ก็เลยเหมือนจะแยกแยะยากเหลือเกิน ไม่รู้นะคะว่าใครเป็นผู้กระทำหรือเป็นผู้กระทำเองก็ตาม แต่ บอกไว้เลยนะคะ โป๊แตกแน่ๆ โอ้ย ขอไพ่เสริมดีกว่าว่า ในกรณีท่านที่นะคะกำลังมีปัญหากัน กำลังมีความห่างเหินห่างไกลนะคะไม่ค่อยได้คุยกันเวลาไม่ตรงกันแล้วทีนี้เรื่องราวของคุณจะเป็นยังไงต่อ จะโอเคขึ้นไหมในวันข้างหน้านะคะหลังจากเดือนมีนาคมหรือครึ่งเดือนหลังมัน ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่น ดีไหม อ้าว7ดาบนะคะ คิงถือถ้วย โอ้ย รักยังไง รักแค่ไหน ก็เจ็บอยู่ดี <laughs> ชาวราศีสิงห์ เหมือนคุณยังรู้สึกกับเขามากๆอะค่ะถึงแม้ว่าคุณจะเจ็บปวดมากๆก็ตาม โดนหลอก ซ้ำแล้วซ้ำอีกหรือเปล่าโดนกระทำหลอกลวงทำอะไรลับหลัง ไว้ใจไม่ได้ขี้ระแวงด้วย คุณเป็น10ดาบแล้วอะค่ะชาวราศีสิงห์แทบกระอักเลือด ลุกแทบไม่ขึ้น แต่ทำยังไงได้อะใจมันอยู่ที่เขาอะ ยังรักเขา คุณพร้อมที่จะให้อภัยเขาเสมอ โอ้ย ความรักนี่นะมันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากเหลือเกินนะคะ เขาทำร้ายกับเราซ้ำแล้วซ้ำอีกเจ็บแล้วเจ็บอีกแต่ก็ยังไม่เข็ดสักทีกับความรักก็ยังรักเขาอยู่แบบนั้น อีกหนึ่งใบขยายให้อีกนิดนึงนะคะ ยังไงต่อ ความระแวงความไม่ไว้ใจ ก็เกิดขึ้นด้วย แอบสืบแอบส่องมั่งอะไรมั่งนู่นนี่นั่นทำอะไรยังไงนะคะ ประมาณนั้น <laughs> แม่หมอ รู้สึกตามราศีสิงห์เลยนะพลังงานมาเต็มเลยทีเดียว รู้สึกว้าวุ่นใจตาม ขอไพ่นะคะสำหรับคู่รักของคุณตอนนี้เขา คิดยังไงกับคุณอยู่ จะเอายังไงดีกว่าเนาะ เขาเหนื่อยนะคะ เขาเหนื่อยเขาท้อเขารู้สึกท้อแท้สิ้นหวังแต่เขาอาจจะยังพยายามอยู่นะคะพยายามให้สักวันหนึ่งมันอาจจะดีขึ้น ความสุข ของคุณจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ถึงเวลาอะไรจะจบก็ต้องจบ ถึงเวลาอะไรที่จะมาก็คือจะต้องมานะคะ มีจากก็ต้องมีเริ่มต้น นะคะ มีเริ่มต้นก็ต้องมีจาก เป็นวัฏจักรของชีวิตมนุษย์นะคะ จากกันเพื่อพบใหม่ ประมาณนั้น เอาล่ะ สำหรับคลิปความรักของชาวราศีสิงห์ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามจนจบ ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ หรือท่านใดที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวขวัญก็ได้ให้ ID LINE ทางด้านใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ก็ลองแอดกันเข้ามาสอบถามค่าครู จองเวลากันล่วงหน้าก่อนนะคะ ส่วนท่านใด ที่กำลังเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กับใครใหม่ๆ ถ้าอยากจะส่องถึงเขาก็ส่องได้นะคะ มาดูซิว่าเขาเป็นคนยังไงไว้ใจได้ไหม และเขาจะเป็นพลังงานแบบไหนให้กับคุณบ้าง ควรที่จะระมัดระวังตรงจุดไหนนะคะ ตรงนี้ก็ต้องดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ เอาไปเป็นข้อระมัดระวังตัวนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย